อันนี้ทุกคน อันนี้แบบว่าเจอฮังสวยเลยอะ เห็นไหมคะ เพิ่นสิเฮ็ดอยู่เทิง เพิ่นเพิ่งเฮ็ดค่ะนี่ เพิ่นเพิ่งเฮ็ด แต่ว่าเราขออนุญาตเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เจ้แพรวกะสิพามาเอาไข่ เอามดแดง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มดแดงในป่าเนาะค่ะ กะสิเอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในการเลี้ยงไข่มดแดง เลี้ยงมดแดง เก็บไข่เนาะ ตอนนี้ก็มดแดงเนาะ ก็สิหายากจักหน่อยเด้อค่ะ บ่ว่าสิเป็นไข่หรือว่าเป็นแม่มัน เพิ่นยามนี้มันยามฝนค่ะ เดือนนี้เดือน 9 เนาะ เดือนกันยา สิเป็นยามฝน สิเป็นฤดูฝน จะหามดแดงยากมาก บ่ว่าสิเอาไปต้มใส่ปลาหรือสิหยัง ก็คือหายากมากเลย มื้อนี้เจ้แพรวสิพามาหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในป่าเนาะ เรากำลังจะเริ่มเลี้ยงมดแดง ทดสอบว่าเถาะ เฮาก็เบิ่งในช่องแดง ช่องฟ้า หรือช่องทางต่างๆ ที่มีความรู้เกี่ยวกับมดแดงนะคะ ก็สิลองทดลองดูว่ามันจะเลี้ยงแล้วมันจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่า เจ้แพรวก็ยังไม่เคยเลี้ยงหรอกค่ะ แต่ก็จะพามาเอาพันธุ์มดแดงว่า แต่มดแดงน่ะ เพิ่นสิอยู่แบบถิ่นที่เพิ่นเคยอยู่ก็คือแบบเป็นป่า ป่าที่มีใบไม้ ใบใหญ่ ใบใหญ่ๆ อย่างเช่น อันนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เราเก็บได้เลยตัวนี้ เดี๋ยวเฮามาเก็บไกลๆ เนาะค่ะเนาะ ใส่แบบวิธีหยุมเลยค่ะ หยุมแล้วก็เอากรรไกรตัดเลย คือแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย เราเอาไปเก็บเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่มันก็กัดนะคะ อันนี้มีแต่มดงาน มดงานที่แบบว่าสิทำหน้าที่การหาอาหาร อันนี้เป็นมดงานที่ทำหน้าที่หาอาหารนะคะ เราก็จะมาดู หน้านี่เพิ่นสิมีแต่มดงานนะคะ หน้านี่สิมีแต่มดงาน ก็รีบเก็บ แบบว่า เอาเพิ่นซุบใส่นี้เลย อันนี้เป็นมดงาน แล้วเราก็จะเอาไปปล่อยให้เพิ่นทำคอนโดให้เพิ่นอีกรอบหนึ่ง อันนี้ซุบใส่แบบนี้เลย รีบเก็บค่ะ รีบเก็บเลย อันนี้จะเป็นมดงาน ไข่ก็มีนะคะ ไข่ เป็นไข่ของมดงาน ไข่เล็กๆ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สิอยู่ต่ำๆ พี่น้อง ยามนี้มันหามดแดงยาก เพราะว่าไม่ใช่ฤดูของมดแดง ไม่ใช่ เป็นฤดูมดแดงเนาะ เฮากะมาหาเบิ่งตามฮังเล็กฮังน้อย เพื่อที่จะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะค่ะ มาเบิ่ง ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ ฮังเพิ่นก็ได้ นี่ก็เป็นอีกฮังหนึ่งค่ะ อันนี้เพิ่นกะกำลังสร้างรัง แต่ก็ไข่ก็บ่มีไข่อันนั้นค่ะ บ่มีไข่แบบแม่เป้ง มีแต่ไข่มดงาน ไข่เล็กๆ หรือว่าไข่ฝากค่ะนะ ไข่ฝากค่ะนะคะ ไข่มดงาน อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เฮามาหาแหล่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัดนะคะ ตัดเลย รังนี้ถ้าจะเยอะ เข้าไปกวนเพิ่นจ้ะ แบบว่า ตัดอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ คนเจ็บจักหน่อยเด้อค่ะ คนเจ็บนิดนึง นี่ก็ได้มาแบบนี้เลยค่ะ เอาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์